สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
มาพบกับ
รายการ Elite ช่างจ้อรายการที่ทำให้คุณต้องร้องอ๋อ
Elite ช่างจอ กับเรื่อง SolidWorks นั่นเอง
อ่านะครับ วันนี้ผมมาแนะนำรายการใหม่นะครับของทางบริษัท Metro System SolidWorks นะครับ Metro System เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับของโปรแกรม SolidWorks มานานละนะครับ ซึ่งโปรแกรม SolidWorks เนี่ยอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ เป็นโปรแกรมที่มีความสามารถในการออกแบบแล้วก็ ช่วยงานทางด้านวิศวกรรมหลากหลาย แล้วก็นิยมมากทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยด้วยกันนะครับ ตอนนี้ SolidWorks นะครับเป็นเวอร์ชันสองพันสิบเจ็ด ละ
เฮ้ย มีของเว็บเจ็ดแล้วเหรอ
ใช่ครับสองพันสิบเจ็ดฟีเจอร์เด่นๆ
โอ้โห อัปเดตมากเลยนะ
เยอะแยะมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองติดตามกันดูนะครับว่าฟีเจอร์จะมีอะไรบ้าง
อืม
นะครับ
ครับก็สำหรับฟีเจอร์เด็ดๆเลยนะครับที่ผมจะมาแนะนำเลยนะครับอย่างหลักๆเลยก็มี ทรี ดี Interconnect นะครับมี
อืม
Magnetic Mate นะครับ
มีถึงเมดด้วยนะครับ
อ่านะครับแล้วก็ฟีเจอร์น่าสนใจอีกหลายๆอันนะครับให้ได้ติดตามกัน
อ้าวแล้ววันนี้นะครับวันนี้
นะครับวันนี้เนี่ยนะฮะเริ่มเลยที่ ทรี ดี Interconnect กันก่อนนะครับอ่า
แจ่มไปเลยนะครับโอ้โหเป็นเรื่องที่ผมสนใจอยู่แล้วแล้วคิดว่าทุกคนนะครับที่ใช้งานเกี่ยวกับตัวโปรแกรม
ทรีดี Interconnect อืม
SolidWorks ที่มีปัญหาเกี่ยวกับ Import ไฟล์ที่เป็นไฟล์กลางก็ตามไฟล์ต่างโปรแกรมก็ตามเนี่ยเจอปัญหาอยู่แล้วจะแก้ไขปัญหาพวกนี้ได้ยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ
ใช่
ทรี ดี Interconnect
อ่า อ่า
นะครับ
กับอีกอันนึงนะครับที่เป็น
มีประโยชน์ยังไง
Magnetic Mate ใช่ไหมครับอ่า
นะครับ ใช่นะครับอ่ะไปดูเลยครับ
อ่าอย่างที่บอกกันนะครับผมจะพาไปดู ทรี ดี Interconnect เป็นอีกหนึ่ง What New ใน SolidWorks สองพันสิบเจ็ด นะครับเกี่ยวกับเรื่องการจัดการไฟล์อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะในตัวโปรแกรม อ่านะครับก็ตัวนี้เนี่ยเป็นชิ้นงานตัวอย่างนะครับเป็นเกี่ยวกับอ่าเครื่องกลนะครับของ เครื่องช่วยการเคลื่อนไหวนะฮะตัวนี้เนี่ย ตัว ทรี ดี Interconnect เนี่ยจะเข้ามาช่วยในการที่ถ้าสมมุติว่าเราจะต้องทำงาน กับซัพพลายเออร์หรือว่าลูกค้าที่เขาทำงาน กับโปรแกรมออกแบบที่เป็นโปรแกรมตัวอื่น นะครับที่ไม่ได้เป็นเป็น SolidWorks นะฮะไม่ว่าจะเป็น CATIA นะครับ Siemens เอ็น เอ็กซ์ นะครับหรือไม่ว่าจะเป็น Solid Edge นะฮะหรือจะเป็น ตัว Inventor นะครับก็สามารถที่จะนำไฟล์ตัวนี้เนี่ย เข้ามานะครับกับชิ้นงานเราได้ นะฮะ นะตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยชิ้นงานตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็น Battery Pack นะครับ Battery Pack ซึ่ง Battery Pack ตัวนี้เนี่ยเป็นไฟล์ Autodesk Inventor นะครับ สามารถที่จะเอาเข้ามาได้อย่างที่เห็นนะครับ เอาเข้ามาใน Assembly ของ SolidWorks ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเซฟอะไรนะครับ สามารถที่จะเอาเข้ามาได้เลย เปิดได้ปกตินะครับ แล้วก็สังเกตที่ด้านซ้ายมือเรานะครับ ตอนนี้นะฮะ ที่ Feature Manager Design Tree นะฮะ เขาก็จะโชว์เกี่ยวกับ part ต่างๆ ที่อยู่ใน Sub Assembly ตัวนี้นะครับ ขอย้ำว่า Sub Assembly ตัวนี้เนี่ย ยังเป็นไฟล์นอกอยู่นะครับ เป็นไฟล์ Inventor อยู่ นะฮะ อ่า ตัวนี้เนี่ยก็ สามารถที่จะ mate นะครับ อย่างอันนี้เนี่ย อ่า mate right plane นะครับ mate right plane เข้าไปนะฮะ แล้วก็ mate front plane คือสามารถที่จะทำการเอาเข้ามาแล้วก็ mate ได้เหมือนไฟล์ SolidWorks เลย นะครับ ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้เซฟอะไรนะครับ ยังเป็นไฟล์เดิมของเขาอยู่ นะฮะ อ่า แล้วก็ทำการ mate เข้าไปนะครับ mate ล็อกจุดต่างๆ ปรับเซตนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แม้แต่ตัว bracket ที่เป็นตัวยึดตัว battery pack ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะ mate นะครับ เข้าไปล็อก ประกอบกับตัว battery pack ตัวนี้เนี่ยได้อีกนะครับ อ่า mate ละเรียบร้อย นะครับ ล็อกเข้าไปนะครับ ตัว ตัว bracket ของแบตเตอรี่นะครับ ให้มัน mate ให้มันชิดกับตัวชิ้นงานเลยนะฮะ แล้วก็ ตัวสกรูที่ยึดตัว bracket ตัวนี้เนี่ย เขาได้ mate กับตัว bracket ไว้เรียบร้อยแล้ว พอ bracket ขยับตัวสกรูเขาก็ขยับตามไปนั่นเองนะครับ อ่า แล้วสมมติว่า ถ้าเรามีการเปลี่ยนขนาดนะครับ จากตัวโปรแกรมตัวอื่น แต่ว่าไฟล์เนี้ยมันยังลิงก์กันอยู่นะครับ มันยังลิงก์กับไฟล์นอกอยู่ สมมุติว่าเราเปลี่ยน อ่า มาจากข้างนอกนะครับ ตัวโปรแกรมที่มันถูก mate เข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะแจ้งอัปเดตเราแบบนี้ นะครับ เราก็ง่ายๆเลย เราก็ไปคลิกขวานะครับ ที่ตัว Sub Assembly แล้วเรากดอัปเดตไปปกติ นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าไซส์ของชิ้นงานที่ได้รับการอัปเดตแล้วนะครับ เขาก็จะขยับเปลี่ยนตามในตัว Assembly เลยนะครับ mate ต่างๆก็ยังคงอยู่นะฮะ แล้วแม้แต่ตัว bracket ตัวนี้เองนะครับ ที่ เขาเอาเข้าไป mate กับตัวชิ้นงานเนี่ย ก็จะขยับตามนะครับ ตามจุดที่ mate ไว้ปกติเลยนะครับ mate ยังไม่ไปไหนยังอยู่ครบนะฮะ ตัวสกรูเองก็ยังอยู่นะครับ ตัวสกรู point ก็ยังอยู่ ก็ยังขยับตามมาให้ได้อีก นะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะทำงานได้เหมือนกับไฟล์ SolidWorks เลยนะครับ ปกติเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูชิ้นงานอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็ตรงจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นผู้เล่เนาะนะครับ เป็นผู้เล่ของ สายพาน นะฮะ อ่าเราเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ อ่าเปิดไฟล์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ อ่าตัวนี้เรียบร้อยแล้ว สามารถที่ จะใช้นำเอาตัว library นะครับ เข้ามาใช้กับตัวไฟล์งานตัวนี้ได้อีกนะครับอ่าเดี๋ยว แรกเลยนะครับ ผมจะ add keyway เข้าไปนะครับอ่า keyway ตัวเนี้ย นะฮะ เอาไปวางที่ชิ้นงานเขาก็ snap ให้นะครับ อัตโนมัติเลยนะครับ เราจะปรับไซส์ปรับอะไรก็ปรับได้นะครับ ปรับขนาดให้ได้เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวผม add ตัว library เข้าไปอีกนะครับ เป็น curve slot นะครับ เข้าไปที่ตัวชิ้นงานตัวนี้นะฮะ อ่าเขาก็จะ snap ตัวฟีเจอร์นะครับ เข้ากับชิ้นงานของเราเนี่ยให้อัตโนมัติเลย นะฮะตรงนี้ อ่านะฮะ ใส่ library เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาตัวชิ้นงานเนี่ยเข้าไปทำการ mate กับตัว assembly เนี่ย ได้ปกติเลยนะครับ อ่านี่นะครับ สังเกตว่าสามารถที่จะ mate เข้าไป mate ได้เลยเหมือนกันนะครับ movement ต่างๆนะครับทำได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะฮะ สามารถที่จะ add นะครับ ตัวไฟล์ได้นะฮะตรงนี้มีประโยชน์มากนะครับ ในส่วนของ revision นะครับ suffix ต่างๆ สมมุติว่าตัวชิ้นงานตัวเมื่อกี้นะครับ ได้รับการ modify นะครับ จากภายนอกนะครับ ตัว SolidWorks ก็เหมือนเดิมเลยเขาก็จะแจ้งนะครับ notice เพื่อที่จะแจ้งให้เราเนี่ยอัปเดต ตัวชิ้นงานตัวนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยเราก็กดอัปเดต ตัวชิ้นงานตัวนี้เข้าไปอัปเดตตัวโมเดลตัวนี้นะครับ Part นะครับ ตัวชิ้นงานเดี่ยวที่เปิดกับ SolidWorks ถูกอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวที่ไปทำการ Assembly นะครับ ก็จะทำการอัปเดตตามนะครับ สรุปก็ง่ายๆก็คือว่าตัวฟีเจอร์ตัวนี้เนี่ยนะครับ นอกจากที่จะเปิดไฟล์ตัวนี้เนี่ยได้เลยโดยที่ไม่ต้องเซฟไม่ต้องแปลงให้เป็นไฟล์ SolidWorks ก่อน ก็สามารถที่จะนำเข้ามานะครับ Assembly นะครับ กับตัวไฟล์ SolidWorks เนี่ย ได้เหมือนปกตินะครับ แล้วก็ยังมีการลิงก์กับไฟล์นอกอยู่ สมมุติว่าไฟล์นอกมีการอัปเดตนะครับ เขาก็จะอัปเดตตามให้นะฮะ เป็นไงครับ อันนี้ก็ เป็นหนึ่งในสุดยอดฟีเจอร์ที่ผมมาเล่าให้ฟังกันนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามฟีเจอร์ตัวต่อไปนะครับ ก็หนึ่งใน What New ของ SolidWorks สองพันสิบเจ็ด นะครับ ที่น่าสนใจก็เป็น Magnetic Mate นะครับ ซึ่งมันจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องทำงานเกี่ยวกับงานที่เป็น Assembly ขนาดใหญ่นะครับ เป็นแพลนโรงงานอะไรต่างๆนะครับ ที่ มี part เยอะๆนะฮะ หรือว่ามี Sub Assembly ย่อยเนี่ยหลายๆชิ้นนะครับ ช่วยให้สามารถที่จะทำการ mate เนี่ยได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วขึ้นนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูตัวโปรแกรมกันนะครับ อ่าอย่างตัวชิ้นงานตัวอย่างตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่าเขาเป็นลายผลิตนะครับ เป็นลายผลิตซึ่งมี Sub Assembly เยอะๆนะครับอ่าอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลอง เปิดนะครับตัว Subassembly ที่เป็น Conveyor เข้ามานะครับสักชิ้นหนึ่งอ่าสังเกตนะครับพอวางตัว Subassembly เข้าไปเนี่ย ตัวโปรแกรมก็จะทำการ merge ให้นะครับ step แรกนะครับโดยอัตโนมัติก็คือ mate ตัวชิ้นงานตัวนี้นะเข้ากับพื้นนะครับให้ก่อน สามารถที่จะเปลี่ยน direction ได้นะครับโดยการกดปุ่ม Tab ที่คีย์บอร์ดนะครับได้ direction เสร็จแล้วนะครับก็ ลากชิ้นงานตัวนี้เข้าไปที่จุด magnetic point นะครับเขาก็จะดึงชิ้นงานของเราตัวนี้เนี่ยเข้าไป mate นะครับให้อัตโนมัติเลยนะครับตัวชิ้นงานตัวอื่นนะครับก็สามารถที่จะทำเหมือนกันนะครับดึงเข้ามานะครับแล้วก็เอาเข้าไป mate โดยใช้ magnetic mate ได้ทันทีนะครับอย่างชิ้นงานตัวนี้เนี่ยมันมีการ mate อยู่แล้วนะครับกับ sub assembly ตัวอื่นก็สามารถที่จะ เปลี่ยนตำแหน่งโดยการดึงออกมาเฉยๆเลยนะครับแล้วก็ เอาไป magnetic mate นะฮะกับอีกที่หนึ่งได้ โดยที่ไม่ต้องซับซ้อนยุ่งยากถ้าเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเราต้อง ทำการยังไงครับ edit mate ใช่ไหมครับแก้ mate อะไรซับซ้อนวุ่นวายนะครับ อย่างอ่ะอันนี้ก็เป็น conveyor อีกอีก part หนึ่งนะครับที่เขาทำการ mate ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็สามารถที่จะดึงไป mate กับอีก part หนึ่งได้นะครับ อ่าตัวนี้อ่ามีคนเข้ามาด้วยอ่าดึงคนมา mate นะครับจึ๊กเข้าไปนะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะปรับไซส์นะครับ config แล้วก็ต่างๆเนี่ยให้มันเข้ากับชิ้นงานอีกชิ้นหนึ่งได้โดยอัตโนมัติด้วย นะครับเราสามารถที่จะ display นะครับให้มันเป็น speed graphic ได้นะครับเพื่อที่จะดู นะฮะจุดที่เรา concern จุดที่เราต้องการที่จะดูโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเห็นไหมครับไม่จำเป็นจะต้องซูมเข้าไป นะครับหมุนชิ้นงานไปมานะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันมันช้าเนื่องจากเราทำงานกับกับ assembly ขนาดใหญ่นะครับ อ่ะนี้แน่นอนเลยว่า เราจะให้มัน magnetic mate ได้นะครับต้องที่ตรงนี้ก่อนนะครับ publisher reference นะครับเพื่อที่จะกำหนด magnetic point ให้ตัว sub assembly ตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คืออย่างตัวนี้เลยคือ ground plane นะครับ ground plane เนี่ยนะครับเราเซตไว้ก่อนนะครับแล้วก็เซตอีกจุดหนึ่งก็คือจุด connector นะครับอย่างตรงนี้เนี่ยเซตที่ตัว face ของตัว เหล็ก C channel ตัวนี้นะครับให้เป็น connector อ่ะอันนี้นี่เรียบร้อยเลยนะครับเรียบร้อยละ อ่านะครับก็สรุปฟีเจอร์เลยนะครับก็คือ magnetic mate เนี่ยก็จะ เป็น mate ที่จะมาช่วยให้กับผู้ที่ต้องทำงานกับ assembly ขนาดใหญ่นะครับสามารถที่จะ resize นะครับแล้วก็ mate อะไรต่างๆเนี่ยได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดู what new feature ตัวต่อไปกัน ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ What New สองพันสิบเจ็ด ที่มาอัปเดตแนะนำกันนะครับ แล้วก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับ ต่อไปเนี่ยจะมีสาระดีๆนะครับ อะไรมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมอีกนะครับ ผ่านทาง Metro Channel ของเราใช่ไหมครับ
ครับผมสำหรับ Metro Channel ของเรานะครับ ก็สามารถติดตามได้ทาง Line Facebook นะครับ ทาง YouTube Channel นะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถเข้าไปกด Subscribe หรือ comment หรือฝากข้อความใดๆก็ตามนะครับ ทางโซเชียลเหล่านี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ความรู้ดีๆ จะมีมาให้ท่านติดตามอีกในครั้งถัดไปนะครับ ยังไงก็ลองดูนะครับว่า SolidWorks สองพันสิบเจ็ด มีฟีเจอร์เด็ดๆกันยังไงอีกนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ